สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศสวนนงนุชนะคะ เพื่อนๆจ๋า อันนี้เป็นคลิปเก่าเล่าใหม่จ้ะ ที่พรกมลได้พาลูกๆไปเที่ยวสวนนงนุชจ้ะเพื่อนๆจ๋า เห็นคลิปก็เลยนำคลิปมานำเสนอ อยากให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศจ้ะเพื่อนๆจ๋า ช่วงเวลาที่ถ่ายทำก็เป็นเวลาช่วงเย็นแล้วนั่นเองจ้ะ ผู้คนไม่เยอะมากจ้ะ อันนี้ก็เราจะเดินกลับแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋า แต่ว่ามีอีกจุดหนึ่งที่ยังไม่ได้เดินไปจ้ะ ก็เลยพาลูกๆออก มาเดินจ้ะเพื่อนๆจ๋า จุดตรงนี้ก็สวยงามมากค่ะ เพราะว่าพรกมลไม่ได้มาตรงนี้นานแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋า ก็เลยเห็นความเปลี่ยนแปลงของสวน สวนเดี๋ยวนี้จัดได้สวยงามมากจ้า เห็นหรือเปล่าคะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งรำคาญพรกมลเด้อจ้ะ เพราะว่ากล้องตัวนี้สั่นมากจ้ะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่าขณะที่ถ่ายทำคลิปเดินไปด้วยนั่นเองจ้ะ ภาพก็เลยสั่นจ้าเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะนางรู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจมากจ้ะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่พรกมลได้พานางออกมาเที่ยวจ้ะเพื่อนๆจ๋า หลังจากที่นางอยู่บ้านนอกกับยายทวดจ้ะเพื่อนๆจ๋า นี่จ้ะหลานสาวพรกมลจ้ะเพื่อนๆ นางก็น่ารักสดใสตามวัยเด็กนั่นล่ะค่ะ เห็นอะไรก็สวยงามไปหมดจ้ะ เห็นอะไรก็คิดเป็นเล่นไปหมดจ้ะเพื่อนๆจ๋า บางจุดก็จะมองเห็นเป็นเขาเดิมอยู่ค่ะเพื่อนๆจ๋า บางจุดก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะจ้ะ สวนนงนุชจ้ะเพื่อนๆจ๋า จัดได้สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะนางนั่งให้ถ่ายรูปจ้า จุดตรงนี้ก็เป็นอีกจุดที่สวยงามจ้ะเพื่อนๆจ๋า เห็นหรือเปล่าคะ นี่ค่ะมีน้ำพุด้วยจ้ะ สวนก็จัดไว้อย่างสวยงามจ้ะ มีเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็มีจุดจำหน่ายอาหารไม่ไกลจากบริเวณนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า แต่ช่วงเวลาเย็นแล้วพวกร้านค้าร้านอาหารก็เก็บกลับกันไปแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋า แล้วก็นักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะมากจ้า นี่แหละค่ะเป็นจุดที่ขายอาหารค่ะเพื่อนๆจ๋าก็เหลือแต่โต๊ะแล้วจ้า เพราะว่าเป็นช่วงเย็นนั่นเองจ้าเพื่อนๆจ๋า ใกล้ๆบริเวณนี้ก็จะมีปางช้างอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋าเราสามารถเดินมาให้อาหารช้างตรงนี้ได้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็เก็บกันหมดแล้วจ้า โอเคนะคะ เพื่อนๆ คลิปนี้พรกมลก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขจ้า เฮงๆ ปังๆ กันทุกท่านนะคะ บ๊ายบายจ้า เจอกันใหม่จ้า